สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวเกษตรครับ วันนี้ผมจะพามาปลูกต้น Blackberry กันครับ สำหรับเจ้าต้น Blackberry นะครับเขาบอกว่าสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทย ที่นี่เป็นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ อากาศร้อนมากๆ หลังจากที่เราผ่านการเลี้ยงในโรงเรือนมาได้สักสองเดือนหรือระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะนำไปลงแปลงปลูกกันครับเพื่อนๆ ขนาดของระยะห่างระหว่างร่องนะครับสามเมตร ระยะห่างระหว่างเสาต้นที่นี่จะปลูกไว้ที่ หกเมตรห้าสิบนะครับ
ไปแล้วไงนะ
ระยะห่างของเสา ส่วนระยะห่างของต้นนะครับจะอยู่ที่
อ้าว
แปดสิบเซนติเมตร จากนั้นก็จะทำการขึงลวดเพื่อให้ Blackberry ได้ยึดเกาะไว้นะครับ โดยเราจะเอาต้นของเขามาผูกติดไว้กับลวดนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับต้นหม่อนหรือต้นมัมเบอรี่นั่นเองครับ กิ่งก็จะย้อยสะลงมา สำหรับที่นี่ในอนาคตอาจจะเปิดให้เพื่อนๆมาชมกันนะครับ ที่นี่คือ คีรีตากฟ้าเฟสเจ็ดหรือโครงการเจ็ดนั่นเองครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆครับ กับเจ้า Blackberry ที่ปลูกในภาคกลางและอากาศร้อนมากๆ สวัสดีครับ